ฝนตกฟ้าปิดเกิดวิกฤตพืชหยุดการสังเคราะห์แสง ปากใบพืชปิด น้ำไม่เดิน อาหารไม่มา พลังงานที่ใช้ในการเจริญเติบโต ก็หายไปด้วยเหมือนกับคนที่หมดแรง ถ้าปล่อยไว้นานๆนะคะ ต้นก็จะโต ผลก็จะร่วง เสียหายทั้งแปลงได้ง่ายๆเลย ดังนั้นขอแนะนำเลยนะคะว่าต้องเติมอาหารด่วนๆให้กับทุเรียนด้วยซูก้าฟอสตัวนี้เลยค่ะน้ำตาลทางด่วนซอร์บิทอลสูตรเข้มข้น เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่สามารถดูดซึมได้ทันที ไม่มีไนโตรเจน ปลอดภัย ไม่แตกใบ และยังพาแคลเซียมไปถึงผลได้ดีอีกด้วย เสริมขั้วเหนียวและลดการหลุดร่วง และยังมีสารพิเศษที่จะช่วยเปิดปากใบ ในวันที่ฟ้าปิดหรือว่าฝนตกก็จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปค่ะ แต่ถ้าอยากฉีดพ่นให้ได้ประสิทธิภาพให้ดียิ่งขึ้น ให้ใช้คู่กับตัวนี้เลยค่ะ สารจับใบ G-Force 1 เมื่อฉีดร่วมกันนะคะ จะทำให้ตัวยาออกฤทธิ์ได้ดียิ่งขึ้น และยังสามารถเกาะติดใบพืชได้ดีอีกด้วยค่ะ ดูดซึมได้ไว ฉีดยาและไม่ต้องพ่นซ้ำ ที่สำคัญนะคะ ไม่ผสมแอลกอฮอล์และไม่ทำลายใบพืช และถ้าคุณอยากรู้ว่าสารจับใบนั้นมีแอลกอฮอล์ผสมอยู่หรือไม่ ให้คุณลองเทผสมกับน้ำเปล่านะคะ ถ้าขุ่นแสดงว่ามีแอลกอฮอล์ แต่ถ้าอยากมั่นใจและปลอดภัย ขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ G-Force 1 1 ลิตรนะคะ สามารถผสมน้ำได้ถึง 4,000 ลิตรเลย วันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้เลยค่ะซูก้าฟอส1ขวดจากปกติ 650 บาท วันนี้เหลือเพียง 189 บาทเท่านั้น และ G-Force 1 สารจับใบ จากปกติ 1 ลิตร 650 บาท เหลือเพียง 219 บาทเท่านั้น และถ้าใครสนใจชุดคู่นี้นะคะ จากปกติ 1,300 บาท วันนี้เอาไปเลยเหลือเพียง 378 บาทเท่านั้น สั่งซื้อวันนี้ส่งฟรีปลายทางทุกออเดอร์ค่ะ ใครสนใจกดทักแชทที่เพจหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ และถ้าใครไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดแชร์ไว้นะคะ